สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน วันนี้มาพบกับวิชาดนตรีกันอีกเช่นเคยนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะนักเรียนปีใหม่ที่ผ่านมา มีใครไปเที่ยวที่ไหนกันบ้าง แล้วก็ดูแลรักษาสุขภาพกันด้วยนะคะ ครูแพรวก็ขอสวัสดีปีใหม่นักเรียนย้อนหลังด้วยแล้วกันนะคะ วันนี้ครูแพรวจะมาพูดเรื่องเกี่ยวกับเทศกาลปีใหม่นิดหน่อยนะคะ แล้วก็จะมีกิจกรรมให้นักเรียนทำ เทศกาลวันปีใหม่ของไทยเราเนี่ยเป็นเทศกาลที่จัดขึ้นแล้วก็สืบต่อกันมายาวนานแล้วนะคะ ซึ่งในเทศกาลปีใหม่ คนไทยมักนิยมทำกิจกรรมร่วมกันในครอบครัวนะคะ เช่น สวดมนต์ข้ามปี ทำบุญตักบาตร เข้าวัด แล้วก็ตกแต่งที่พักให้พร้อมต้อนรับปีใหม่เป็นต้นนะคะ และอีกอย่างหนึ่งที่ขาดไม่ได้เลยที่ทำให้วันปีใหม่ของเราสนุกสนานมากยิ่งขึ้น นั่นก็คือเสียงเพลงนั่นเอง วันนี้ครูแพรวจึงอยากให้นักเรียนยกตัวอย่างเพลงที่นักเรียนรู้จักเกี่ยวกับเทศกาลวันปีใหม่มาห้าเพลงนะคะ ตัวอย่างเช่น ครูแพรวจะยกตัวอย่างให้ฟัง เพลงพรปีใหม่อ่ะเดี๋ยวเราไปฟังกันเลยนะคะนักเรียน
Two, three, four.
สวัสดีวันปีใหม่พาให้บรรดาเราท่านรื่นรมเรายามดีเปรมปรีชื่นชม ต่างสุขสมนิยมยินดี
ข้าวิงวอนขอพรจากฟ้า ให้บรรดาปวงท่านสุขสี โปรดประทานพรโดยปราณี ให้ชาวไทยล้วนมีโชคชัย
ให้บรรดาปวงท่านสุขสันต์ทุกวัน
ทุกคืนชื่นชมให้สมฤทัยให้รุ่งเรืองในวันปีใหม่
ของชาวไทยจงสวัสดี ตลอดปีจงมีสุขใจ
ตลอดไปนับแต่บัดนี้
ให้สิ้นทุกข์สุขเกษมเปรมปรี สวัสดีวันปีใหม่เธอ
อ่ะเป็นไงกันบ้างคะนักเรียนที่ได้ฟังเพลงกันไปแค่นี้ก็สนุกแล้วใช่ไหม อ่ะวันนี้ครู ทำการเรียนการสอนเพียงเท่านี้นะคะสำหรับวันนี้ครูแพรก็ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ อย่าลืมทำการบ้านกันด้วยนะ